สวัสดีครับวันนี้พาชม พิธีวางศิลาฤกษ์ครับยกเสาเอกเสาโท อาคารที่ว่าการอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์หลังใหม่ครับแบบสองชั้นพื้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนะครับ เพื่อเป็นสถานที่ในการไว้รองรับและให้บริการพี่น้องประชาชนครับพิธีอันเป็นมงคลที่มีโอกาสได้ร่วมในโอกาสสำคัญนะครับพิธีสำคัญของอำเภอด้วยวันนี้ครับ โดยท่านนายอำเภอจอมพระท่านพจน์เอ็มบัณฑิตพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการครับวันนี้พิธีวางศิลาฤกษ์อาคารที่ว่าการอำเภอจอมพระครับ แล้วก็ทิ้งท้ายในช่วงท้ายก็ฝากเลขมงคลให้สำหรับทุกท่านด้วยกันแล้วกันครับ นี่เลขมงคล ที่เครื่องเส้นบวงสรวงครับ เดี๋ยวในช่วงท้ายติดตามกันแล้วกันฝากติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยครับ YouTube Aodto Channel แล้วก็ TikTok Aodto ห้าห้าครับสวัสดีทุกคนครับ
านยมราชจตุโลกอาจองค์หลวงทั้งปวงบุญบุรมเจ้าฟ้า เดชะควาสิ่งทั้งหลายยายยังมาและควงจมลงมา ปริตังวนันโต โพธิยามุเลสาขยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิสยันโตชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปตานิโว
อ่ายกมาเลยครับ
เอาใส่หินเลยใส่หินเลย
ใส่ลุมเลยครับยกมาเลยครับ
ชยาพิเศเกมหาตานังอาคาโมปฏิสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุหิตัง
มันเลย